ถ้าเสร็จแล้วก็ ผู้ชายยังบ่ออก ถ้ามันติดแล้ว แค่บ่ติดเดี๋ยว ก็ยัง เออแล้วแต่ว่าเราถึงได้ใส่ให้บ่เป็นหยัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าขอพรให้ข้าพเจ้าสมาชิกในครอบครัวครูบาอาจารย์ที่วัดป่าภูเขาแดงและญาติธรรมที่มาพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ รวมทั้ง ชาวพุทธบริษัทที่อยู่บนโลกใบนี้ ทุกคนขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีสติปัญญาดีตลอดทั้งมีความสำเร็จในด้าน ความรัก ครอบครัวหน้าที่การงานมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายมีสุขภาพที่ดีขอให้ทุกคนที่อยู่บนโลกมีความสำเร็จในทุกประการดังที่ใจปรารถนา
สาธุ
โอมศรีค